กูจะขยี้ วันนี้มีไอ้บ้าคนหนึ่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ ไอ้บ้าคนหนึ่ง ปกติถ้าเราเชื่อศรัทธาใครอะไรต้องมีผลประจักษ์เชิงสัมฤทธิ์ ชีวิตมึงประจักษ์เชิงสัมฤทธิ์อะไรบ้างเหรอ สัมฤทธิ์ในการทำ พักอะไรเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่งแต่เจ๊งอย่างนี้เหรอหรือยังไง ไม่เข้าใจ นั่นเรียกว่าประจักษ์หรือเปล่าประจักษ์แจ้งเลยว่าขายไม่ได้ เป็นหนี้เป็นสินไปหลายสิบล้าน นั่นเรียกว่าเชิงประจักษ์ใช่ไหม สอนชี้แนะเราได้ เราจึงมีความเชื่อถือศรัทธาคนบ้าบ้าสร้างกระแสให้ตนมีตัวมีตนด้วยการจับเอาปมด้อยตน จุดเสียจุดอ่อนปัญหาสังคมซึ่งมันก็เป็นปกติมีในทุกสถานะชนชั้นอาชีพเพศวัย เอามาบูลลี่ กูไม่เคยบูลลี่ใคร กูพูดทุกอย่างตามความเป็นจริง กูถามว่าไอ้เรื่องพูดที่กูพูดมีอะไรบ้างไม่จริงพูดมาสิ ตอบได้ไหมนั่นมันคือปัญหาในสังคม ที่โดนคนประเภทพวกมึงเนี่ย สอนแบบผิดๆเมื่อมึงสอนผิดมึงก็ไล่คนเหล่านี้ไปจ่ายเงินให้มึงเพื่อจะได้พยากรณ์ชีวิตเขาแล้วมึงก็แนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาในชีวิต ด้วยการเสียเงิน อันเป็นส่วนที่โยงยึดสังคมประเทศไทยสืบทอดกันมายาวนานโดยอ้างว่าเป็นแนวคำสอนพระพุทธเจ้า ใช่ครับ แนวทางพระพุทธเจ้า ที่สุดมึงฟังนะมึงฟังนะ แนวทางของพระพุทธเจ้าที่สุด สุดโต่งคือ มึงดูเขาใช้คำนะที่สุดสุดโต่ง คือ ตัดโลกวางขันธ์ห้ารู้อริยสัจสี่ภาวนามรรคผลนิพพาน ใช้คำว่าอะไรสุดโต่ง คำสอนของพระพุทธเจ้ามันใช้คำว่าสุดโต่ง มึงฟังกันเอาเองนะ กูก๊อปปี้มาวางเลยนะ แต่ พระพุทธองค์ยังมีข้อธรรมสำหรับฆราวาสผู้ครองเรือน เพื่อให้สาธุชนได้ปฏิบัติอบรมขัดเกลาตนเองสั่งสมบุญบารมีเพื่อละจากโลกสมมุติไปสู่วิมุตติไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ค่อยเป็นค่อยไปได้แก่ศีลห้า อนุปุพพิกถาอิทธิบาทสี่บุญกิริยาวัตถุโภคะอาทิยะมรรคแปดทิศหกอนุสติธรรมที่มึงพูดมากูสอนหมดเลย ซึ่งดำเนินในวิถีมาตลอดเปิดเผยประจักษ์แจ้งแก่คณะศิษย์มหาชนยาวนานเกือบ30 ปี หมายความว่ามึงเหรอสอนเหรอ มึงสอนเหรอมึงจะสอนได้ยังไงในเมื่อมึงทำเดรัจฉานวิชาอยู่ มึงยังทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตายังคิดว่าพญานาคโดนบันดาลชีวิตมึงให้เกิดความรวยความจนยังพาคนแห่แหนไปกราบไหว้เทพเทวาพาคนแห่แหนไปกราบไหว้พญานาคไปสร้างพญานาค มึงบอกว่ามึงสอนของพวกนี้เป็นของขัดแย้งกันหมดเลยแต่มึงบอกมึงสอน ถ้าไปตื่นธรรม ตื่นจริงหรือ ถามใจตนเองดูถ้าตื่นธรรมจริงจะไปทางหลุดพ้นนิพพานได้จริงๆตัดทุกอย่างได้ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยอากวนอนุโมทนาด้วยอันนี้พูดดี แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะนี่ จะอนุโมทนาก็ยังอนุโมทนาไม่สุดยังมีของหมุนกลับมาแขวะนิดนึง ตอนแรกกูดีใจมากเลยนะโอ้ยเขาอุตส่าห์อนุโมทนากับกูนะว่าถ้าตื่นรู้ตื่นทำจริงก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยแต่ถ้าไม่ใช่ล่ะนี่ยังหมุนกลับมายูเทิร์นกลับ ไปแล้วนะตอนแรกจะขึ้นทเวนะขอวนกลับมานิดนึง แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ กระแสที่เกิดขึ้นเมา มันจะทำลายวิถีประเพณี แล้วมึงก็ส่งมาให้กูแค่นี้มันมีอีกไหมเนี่ยมันตัดจบแค่นี้เนี่ยมีอีกไหมเนี่ย มึงฟังใหม่นะกูจะย้ำเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง ใช่ครับแนวทางของพระพุทธเจ้าที่สุดสุดโต่งสุดโต่ง คือตัดโลกวางขันธ์ห้ารู้อริยสัจ ภาวนามรรคผลนิพพาน มึงฟังคำนี้ไว้นะเขาบอกว่าคำสอนพระพุทธเจ้าสุดโต่ง อันนี้กูไม่ได้ขยี้นะอีกทีหนึ่งใช่ครับแนวทางของพระพุทธเจ้าที่สุดสุดโต่งคือ สุดโต่งคือ ตัดโลกวางขันธ์ห้ารู้อริยสัจสี่ภาวนามรรคผลนิพพาน มันบอกว่าสุดโต่ง เนี่ยเหรอ คนที่จะกล้าสอนธรรมะพุทธเจ้าแต่พูดว่าธรรมะพุทธเจ้าสุดโต่ง ธรรมะของพระพุทธเจ้าเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาหลักการหลักเกณฑ์ของการเดินสายกลาง ธรรมะของพระองค์คือสายกลาง แต่ไอคนนี้พูดว่าสุดโต่ง กูไม่แปลกใจที่เป็นหมอดู ไม่แปลกใจเลยสักนิดเดียว ที่ยังทำเดรัจฉานวิชา ไม่แปลกใจเลย ย้ำอีกทีหนึ่งสุดโต่ง คำสอนพระพุทธเจ้าสุดโต่ง ไม่ได้ขยี้นะ ไม่ได้ขยี้ คำสอนของพระพุทธเจ้าสุดโต่ง มรรคผลนิพพานอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญาภาวนาสุดโต่ง หมอดูระดับประเทศท่านหนึ่งพูดไว้ ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าสุดโต่ง ใช่ครับสุดโต่ง มันพูดเองนะกูไม่ได้พูดนะ เนื่องจากว่าเขาดังระดับประเทศ จะเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนกันได้ง่ายจะเกิดการกระเทือนกันได้ง่ายคนจะเข้าใจผิดได้เดี๋ยวกูจะขออ่านให้ฟัง